ทัณฑ์ลิขิตตอนที่ 9 ในห้องโล่งสี่เหลี่ยมขนาดกลาง มีเพียงแท่งขอนไม้ใหญ่และอุปกรณ์สำหรับนกวางอยู่เท่านั้น หญิงสาวกลับมาจากเยี่ยมคนป่วย เข้ามานั่งกอดเข่าดวงตาเหม่อ มองไปยังนกเขาแมวสีขาวที่เริ่มมีขนสีเทาแซมมากขึ้น ใจล่องลอยหวนคิดถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้เส้นทางรักของเขาและเธอต้องแยกจากกัน ไหมใกล้ถึงคอนโดแล้วนะคะพี่ธีร์ ครับ ไหมสแกนคีย์การ์ดแล้วขึ้นไปได้เลยนะ หญิงสาวในชุดนักศึกษานั่งอยู่บนรถแท็กซี่ที่ขับมาใกล้ถึงคอนโดเพนท์เฮาส์ของคุณชายธีรภพ เธอลืมกล่องการ์ดไพ่ทาโร่ที่เธอเอาไว้ฝึกการทำนายไว้ที่นั่น หากกว่าจะนึกได้ชายหนุ่มก็บินไปเรียนยังต่างประเทศนานกว่า3 เดือนแล้ว เพราะเธอมัวแต่อ่านหนังสือเตรียมสอบหนัก โชคดีที่ชายหนุ่มทิ้งคีย์การ์ด1ใบเอาไว้ให้กับเธอ เผื่อเวลาที่หญิงสาวต้องการอ่านหนังสือในช่วงสอบและต้องการหาที่สงบที่นี่คือที่ที่เหมาะที่สุด พี่ธีแน่ใจนะคะว่าคุณแม่พี่ธีไม่ได้มาค้างที่นี่นะ <laughs> แน่ใจครับ คุณแม่พี่ไปทัวร์ยุโรปน่ะ ประมาณ15วันไปกับเพื่อน พี่เพิ่งได้คุยกับคุณแม่เมื่อวานนี้เอง หลังจากชายหนุ่มไปเรียนต่อ ก่อนการมักมาค้างที่นี่ เป็นบางครั้งที่มีปาร์ตี้กับก๊วนเพื่อนสังคมไฮโซ หรือวันไหนที่เจ้าแง่แม่งอนกับหม่อนฤทธากร และด้วยความรักของเธอและเขา กรการยังไม่เคยรู้ หล่อนรู้เพียงว่าลูกชายของหล่อนบาดเจ็บเพราะช่วยเหลือหญิงสาวรุ่นน้องคนนี้ จึงเป็นเหตุให้ไหมฟ้าไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับมารดาคนรัก ค่ะ อย่างนั้นไหมขึ้นไปเลยนะคะ ครับ จริงๆ ช่วงนี้กำลังจะสอบ ไหมมานอนค้างที่นี่ก็ได้นะ ถ้าที่หอวุ่นวายน่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่ธี ที่ไม่ยอมมาค้างเนี่ย เพราะกลัวทนคิดถึงพี่ไม่ไหวหรือเปล่าฮะ เป็นจริงดังนั้น ทุกมุมในเพนท์เฮาส์แห่งนี้มีความทรงจำดีๆมากมายระหว่างเขากับเธอ รู้แล้วยังจะมาถามอีก พี่ธีรีบเรียนให้จบแล้วกลับมาหาไหมนะ <laughs> ไหมนั่นแหละ รีบเรียนให้จบแล้วสอบชิงทุนมาหาพี่นะ ด้วยความรักที่ไม่ได้รับการยอมรับ เธอและเขาวางแผนไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษด้วยกัน ค่ะ พี่ธีคะ เท่านี้ก่อนนะคะ ไหมกำลังจะขึ้นลิฟต์แล้วค่ะ ครับ พี่รักไหมนะ ไหมก็รักพี่ธีค่ะ สายถูกวางลง ไหมฟ้าเดินเข้าไปยังกล่องเหล็กหรู เพื่อขึ้นไปยังชั้นห้องเพนท์เฮาส์ที่ทั้งชั้นมีเพียงห้องของคุณชายธีรภพ ส่วนอีกห้องเป็นของลูกค้าอีกคนเท่านั้น คีย์การ์ดแผ่นบางถูกสแกนบนแถบแม่เหล็กสีดำหน้าห้อง หญิงสาวกดคันโยกผลักบานประตูโอเวอร์ไซส์สีเข้มเข้าไปด้านใน ขณะนั้นเอง หญิงสาวรับรู้ถึงเสียงภายในห้องที่ดังว่ามีใครบางคนกำลังทำอาหารอยู่ในโซนครัว ไหมฟ้ารู้สึกหนาวร้อนสันหลังขึ้นมาพลัน ด้วยอาจเป็นกรการก็เป็นได้ ใจที่คิดจะเข้าไปหาสิ่งของของตนจำต้องเปลี่ยนกระทันหัน แล้วหันกลับไปเพื่อจะออกจากห้อง หากทว่า ไหม เสียงเข้มของชายหนุ่มกลางคนดังขึ้น ไหมฟ้าจำต้องชะงักเมื่อเหลียวมองไปยังต้นเสียง พ่อ ดวงตาสองคู่สบประสานภายใต้ความเงียบ ผู้เป็นพ่อยืนกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ หากเพียงครู่อีกเสียงหนึ่งจึงดังขึ้น คุณกิติคะ ร่างหญิงในชุดคลุมสีขาวโผล่เข้ากอดด้านข้างของกิติ โดยมิได้สังเกตว่ามีบุคคลที่สามยืนอยู่ ที่รัก การทำอาหารเสร็จแล้ว ไปทานกันเถอะค่ะ ทว่าเมื่อเห็นว่ากิติกำลังยืนตะลึงกับบางอย่าง หล่อนจึงหันไปตามสายตานั่น นี่เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เสียงแผดดุกล้าวถูกส่งไปยังเด็กสาวในชุดนักศึกษาที่ยืนตัวชาน้ำตานองหน้า เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าผู้เป็นพ่อของตนจะกลายเป็นชายชั่วที่สวมเขาให้คนอื่น ไหมฟ้าไม่อาจทนยืนมองหน้าบิดาได้อีกต่อไป เธอเปิดประตูแล้ววิ่งไปยังลิฟต์เพื่อออกไปจากที่นี่ทันที นับตั้งแต่วันนั้น หญิงสาวไม่กล้าสู้หน้าชายหนุ่มได้อีกต่อไป ความทรมานที่ตนจำต้องเป็นคนบอกตัดความสัมพันธ์ ทั้งที่ยังรักเขาอยู่เต็มหัวใจ นอกจากเธอจะเป็นผู้หญิงที่แม่ของเขาไม่คิดจะรับเป็นสะใภ้ เธอยังเป็นลูกชู้ ไม่ว่ามองด้วยเหตุผลใด สุดท้ายชีวิตรักของเธอกับคุณชายธีรภพไม่มีทางเป็นไปได้ ในเมื่อชะตากำหนดให้เธอทุกข์ทนกับความจริงอันโหดร้าย หากยายต้องกลั่นแกล้งให้เธอกลับมาพบเจอกับเขาอีก ความทุรนทุรายเพิ่มขึ้นเป็นทวี เมื่อเขากกกอดเธอ แต่เธอกลับต้องปฏิเสธทางที่ตรงข้ามกับใจ น้ำตาหยดน้อยไหลลงข้ามพวงแก้มนวล ก้อนเนื้อในอกดังถูกบีบให้หยุดเต้น เธอจะบอกเขาได้อย่างไรว่าสาเหตุแห่งรักที่พังลง เพราะเธอคือลูกสาวของชู้สารเลวที่สวมเขาให้พ่อของชายหนุ่ม หญิงสาวจมน้ำตาอยู่นานจึงรวบรวมความเข้มแข็งกลับไปยังห้องนอนของตนเพื่อทำธุระส่วนตัว เมื่อมองนาฬิกาบอกเวลา 3 ทุ่มเศษ แพรชมพูวันนี้มีนัดไปกินข้าวกับสิบปากร เจ้าหล่อนส่งข้อความมาบอกว่าคงกลับดึก ด้วยสัตวแพทย์หนุ่มทำงานเลยเวลา กว่าจะได้ออกมากินข้าวด้วยกันก็เกือบ3 ทุ่ม พลันใจอดเป็นห่วงคนป่วยไม่ได้ ป่านนี้จะกินข้าวกินยาหรือยัง กระนั้นจะต้องห่วงใยเล่าในเมื่อบ่าวในวังมีคอยเอาใจดูแลอยู่แล้ว ไหมฟ้าล้มตัวลงนอนใต้ผ้าห่มผืนหนา ยังไม่ทันได้หลับตาเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น ฮัลโหลแพร พี่ไหม นอนหรือยัง เสียงล่าเริงดังออกมา ยังจ้า แพรมีอะไรเหรอ เปล่า แพรจะบอกว่าพี่ไหมนอนก่อนเลยนะ ไม่ต้องห่วงแพร แพรจะชวนหมอสิบไปหาอะไรเบาๆดื่มกัน ได้ยินคำของน้องสาว ไหมฟ้าย่นคิ้วเข้าหากันทันที แพร พรุ่งนี้หมอสิบต้องทำงานหรือเปล่า เราอย่าไปชวนเขาเหลวไหลนะ หมอสิบเข้าเวรบ่าย แพร แต่เราเป็นผู้หญิงนะ เพิ่งจะรู้จักกันด้วย ไปดื่มแบบนั้น เกิดเขาทำอะไรเราขึ้นมาล่ะ ขึ้นชื่อว่าผู้ชาย เมื่อน้ำเมาเข้าปาก อาจเปลี่ยนเป็นปีศาจร้ายเมื่อไหร่ก็ได้ พี่ไหมไม่ต้องห่วงแพรหรอก ห่วงหมอสิบดีกว่า นี่แพร อย่ามาทำเป็นพูดเล่นนะ คนในสายถึงกับหัวเราะลั่น พี่ไหม ถ้าเราอะรักใครสักคน เราก็อย่าอยู่ใกล้คนคนนั้น ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน ถ้าแพรจะตกเป็นของใครสักคน คนคนนั้นต้องเป็นคนที่แพรรัก แล้วแพรก็รักหมอสิบไปแล้ว ไหมฟ้านิ่งงันกับความคิดของน้องสาว ยอมรับว่าเธอคือสาวสมัยใหม่ และเชื่อมั่นในความคิดและหัวใจของตัวเองมาตลอด พี่ไหมนอนพักเถอะ ไม่ต้องห่วงแพรนะคะ เมื่อสายถูกวางลง ความหนักในโพรงอกเพิ่มขึ้น แน่นอนเธอเป็นห่วงน้องสาว แม้รู้ว่าคนอย่างแพรชมพู ถ้าไม่แน่ใจอะไร ไม่มีทางตัดสินใจทำ แต่ความรักบางครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงแค่คนสองคนเท่านั้น เธอไม่อยากให้น้องสาวต้องมาเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับเธอ โทรศัพท์ในมือถือที่ยังถืออยู่กลับมีเสียงดังขึ้นอีกครั้ง หากครั้งนี้กลับเป็นเบอร์แปลกที่เธอไม่คุ้นมาก่อน สวัสดีค่ะ เธอรับสายอย่างลังเล ไหมนอนหรือยังครับ เสียงนุ่มสุภาพฟังรู้ได้ว่าอาการไข้หายไปแล้ว พี่ธี ครับ พี่เอง พี่โทรมารบกวนไหมหรือเปล่า ไม่ค่ะ ไหมยังไม่ง่วง พี่ธีอาการดีขึ้นแล้วเหรอคะ ความห่วงใยส่งผ่านเสียง คงดีหากเสียงนี้จะสามารถแทรกเข้าไปในใจคับแคบของชายหนุ่มได้ ครับ จะดีขึ้นกว่านี้ ถ้าไหมไม่กลับไปเนี่ย คือ แล้วพี่ธีทานข้าวทานยาหรือยังคะ ความขวยเขินเห่อขึ้น ดวงหน้าจนเลือดฝาด อีกทั้งเสียงน้อยตะกุกตะกักนั่นชัดเจน ทานแล้วครับ อาหารอร่อยมาก ขอบคุณไหมนะ ค่ะ แล้วนี่พิธีโทรมามีอะไรหรือเปล่าคะ พี่อยากได้ยินเสียงไหม เธอนิ่งไปกับคำหวาน นานเหลือเกินที่ไม่ได้ยินจากปากชายคนนี้ พี่ขอโทษนะที่พูดตรงๆ แต่พี่ไม่มีเหตุผลอื่น ทำไมไม่สะดวกใจ พี่วางก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ ไหมก็กำลังนึกถึงพิธีอยู่เหมือนกันค่ะ มุมปากอยากร้ายกาจกระตุกขึ้นเมื่อได้ยิน แค่นึกถึงเองน่ะเหรอ พิธีอย่าพูดแบบนี้ ไหมไม่คิดถึงพี่ก็ไม่เป็นไรครับ พี่รอได้ รอมาตั้งนาน จะรออีกสักหน่อย จะเป็นไรไปล่ะ จริงไหม ใจในอกฟูแทบล้นออกมา แม้สับสนกันนั้นก็หนีไม่พ้นความเป็นสุขใจในคำหวานหูจากท่านชายอยู่ดี พิธีไม่โกรธไหม กับเรื่องที่ผ่านมาจริงๆ แน่เหรอคะ เธอตัดสินใจถามออกไปตามตรง พี่ไม่อยากพูดถึงมัน พี่สนใจแค่ไหม ยังรู้สึกกับพี่เหมือนเดิมก็พอ พี่ธีคะ แต่ไหมมีอีกเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องอดีต พี่ไม่อยากฟัง เสียงเข้มเอ่ยแทรก หญิงสาวจำต้องเก็บสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ก่อน ความเงียบเข้ากั้นระหว่างกัน ก่อนที่คุณชายธีรภพจะเอ่ย พรุ่งนี้ไหมมีไปไหนหรือเปล่า คือช่วงเช้า ไหมมีไปเยี่ยมญาตินะคะ เธอกระอักกระอ่วนไม่เต็มเสียง พิธีมีอะไรหรือเปล่าคะ ช่วงบ่าย พี่จะให้คนเอาของไปให้นะ ของอะไรคะ ไม่เอาแล้วนะคะพี่ธี แค่คุณพอตเตอร์ตัวเดียวมูลค่าของมันมากเกินกว่าเธอจะรับได้แล้ว พรุ่งนี้ได้รับก็รู้เองแหละ แต่ถ้าไหมไม่รับ พี่คงเสียใจ พูดมาขนาดนี้ถ้าเธอไม่รับ คงถูกมองว่ากลายเป็นคนใจร้าย ที่พังความรู้สึกชายหนุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างนั้นก็ได้ค่ะ ขอบคุณครับ พี่ไม่กวนไหมดีกว่า เอาไว้ พบกันนะ หญิงสาวนึกประหลาดใจกับคำว่าพบกัน ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธี ฝันดีครับ บทสนทนาหวานสิ้นสุด ไหมฟ้ายังคงมองโทรศัพท์ในมือ ใบหน้าจุดยิ้มจาง ยิ้มแห่งความสุข คุณชายดังเป็นน้ำใสพร่างพรมลงกลางใจแห้งแล้ง ที่รอคอยดวงนี้ให้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ในขณะที่ความรู้สึกเติมเต็มเกิดขึ้นกับหัวใจของหญิงสาว คุณชายผู้ไล่คำเสน่หาชวนฝัน ดวงหน้ากับฉาบด้วยความเย็นชา ดวงตามองเขม็งไปยังสิ่งที่เขาคิดจะให้เธอ หลังจากนั้นเพียงแค่นับนาทีรอ ให้แมวน้อยคลานเข้าโพรงหมาป่า มาให้ขย้ำอย่างสาใจ ภายในเรือนจำแห่งหนึ่งในเขตปริมณฑล วันนี้เป็นวันพบญาติผู้ต้องขังประจำปี หญิงสาวพี่น้องมานั่งคอยคิวเข้าพบบิดาตั้งแต่เช้า พ่อที่แทบไม่ได้มาดูดำดูดีพวกเธอ ตั้งแต่หย่าขาดจากมารดา เงินค่าเล่าเรียนและค่าเลี้ยงดูในแต่ละเดือนที่โอนมาให้ ไม่ต้องถามถึงคำว่าพอ เพราะชายคนนี้ไม่เคยสนใจบุตรสาว มีเพียงตายายและตัวพวกเธอเองเท่านั้นที่ดิ้นรนต่อสู้จนเรียนจบ มีอาชีพหาเงินเป็นกอบเป็นกำ ซื้อบ้านกระทัดรัดให้ครอบครัวได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนบิดานั้นหรือ หากไม่มีความจำเป็นหรือเรื่องให้ช่วยเหลือ อย่าหวังว่าจะโผล่มาให้เห็น ญาตินายกิตติปัญญาประจักษ์ เข้าเยี่ยมผู้ต้องขังได้แล้วครับ เสียงเรียกเข้มจากเจ้าหน้าที่เรือนจำในชุดสีกากี ไหมฟ้าและแพรชมพูลุกเดินตามเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านใน จนไปพบลานกว้างร่มรื่น มีชุดโต๊ะไม้จำนวนหลายชุดตั้งเป็นจุดโดยรอบ ญาติและนักโทษนั่งพูดคุยกันด้วยใบหน้าหลากหลาย บ้างยิ้มดีใจที่ได้พบกัน บ้างเสียใจร้องไห้เมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายญาติผู้ถูกจองจำที่ซูบผอม หญิงสาวมานั่งรอได้เพียงครู่ร่างสันทัดในชุดออกจุดเยี่ยมญาติที่ทางเรือนจำจัดให้ด้วยเสื้อสีน้ำเงินแขนยาว กางเกงสีดำเสมอเข่า เดินมากับผู้คุม หย่อนร่างนั่งลงตรงข้ามบุตร ก่อนที่พัสดีจะปล่อยให้สนทนากันเพียงลำพัง สวัสดีค่ะพ่อ สองพี่น้องยกมือไหว้ผู้เป็นบิดา เขาดูอิดโรยไปมาก ผิวกายดำคล้ำแดด ทรงผมถูกตัดเกรียนเช่นเดียวกับนักโทษคนอื่น ไหมเอาขนมกับของใช้มาให้พ่อด้วยนะคะ ฝากไว้กับพัสดีแล้วค่ะ หญิงสาวเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มดังเป็นกำลังใจ ไหมกับแพรสบายดีใช่ไหม ค่ะ พวกเราสบายดีค่ะพ่อ แต่งานก็ยุ่งนิดหน่อยค่ะ ทำงานทำการอะไรกันล่ะ คนเป็นพ่อไม่เคยรู้เสียด้วยซ้ำว่าลูกสาวทั้งสองทำงานอะไร ไหมเป็นหมอดูไพ่ยิปซีค่ะพ่อ ส่วนแพรก็ แพรกำลังจะแต่งงานค่ะพ่อ แฟนเป็นสัตวแพทย์น่ะ แพรชมพูเอ่ยแทรกขึ้น ไหมฟ้าถึงกับย่นคิ้วหันไปมองหน้า ก็หมดห่วงไปคนนะ แล้วไหมล่ะ คิดยังไงเนี่ยถึงไม่เป็นหมอดูฮะ อาชีพไม่มีอนาคต ได้เงินสักกี่บาทกันเชียว ทำงานแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย เรียนจบถึงปริญญาตรีไม่ใช่หรือไง ทำไมไม่ไปหาบริษัททำฮะ ผู้เป็นพ่อค่อนขอดในอาชีพที่ตนไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบาง หญิงสาวพูดไม่ออกทำได้เพียงยิ้มเจื่อนลับ มือบางของน้องสาวเอื้อมกำมือพี่สาวแน่นอยู่ใต้โต๊ะ วิตามินกับยาบำรุงที่ไหมเอามาให้คราวก่อนหมดหรือยังคะ ยัง พ่อไม่ค่อยได้กินน่ะ ทำไมล่ะคะ อาหารในนี้สารอาหารก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ เกิดป่วยขึ้นมาจะลำบาก อย่างไรคนคนนี้ก็คือผู้ให้กำเนิดเธอมา ไม่ว่าเขาเลวร้ายแค่ไหน เธอยังคงห่วงใยเสมอ ให้มันตายตายไปซะ อยู่ในเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากในนรกหรอกนะ แต่สักวันพ่อก็จะได้ออกไปนะคะ ออกไปแล้วเป็นยังไง ออกไปทำอะไร ทั้งเงินทั้งที่ซุกหัวนอนก็ไม่มี ลำพังเราอะเป็นแค่หมอดู ครั้งละ10-20 บาท จะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงพ่อฮะ <laughs> พ่อแต่พี่ไหมเขา แพรชมพูเริ่มทนไม่ไหวตั้งใจเถียงลบคำปามาสหากไหมฟ้าปามเอาไว้เสียก่อน ไหมกับแพรมีเงินเก็บอยู่บ้างค่ะ ถ้าเราอยู่กันอย่างประหยัดหน่อยทำไมเราจะเลี้ยงพ่อไม่ได้ล่ะคะ ช่างเหอะ เอาไว้ให้มันได้ออกไปจริงๆก่อน แล้วค่อยมาพูด กิติทำทีไม่ต้องการเอ่ยหากสายตาสอพิรุธอย่างประหลาดก่อนจะว่าต่อด้วยโทสะ ไอ้ตระกูลเฮงซวยนั่นนะ มันไม่ปล่อยพ่อไปง่ายๆหรอก กิติรู้ดีว่าตนดันไปลูบคมผิดด้าม แต่แน่แหละว่าตระกูลนี้เมื่อแค้นใครคนคนนั้นเสมือนไร้เงาหัว ไม่มีทางที่ชีวิตจะสงบสุข ไหม เราน่ะไม่ได้ติดต่อกับลูกชายคนเล็กไอฤทธากรมาแล้วใช่ไหม ค่ะ ไหมฟ้าหลบตาพยักหน้ารับ ดีแล้ว มันชั่วทั้งตระกูล จะจำเอาไว้เลยนะ มันถือว่ามีบารมีมีเงินล้นฟ้า <laughs> อย่าให้ถึงตากูบ้างแล้วกัน ใบหน้าก้านแดด ชัดด้วยแรงแค้น พ่อคะพอเถอะนะคะ ให้เวรกรรมมันสิ้นสุดเพียงเท่านี้ เวรกรรมบ้าบออะไรกันมันมีจริงที่ไหนมีแต่คนโง่ ตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดเท่านั้นแหละ สักวันพ่อจะออกไปเอาคืนพวกมันให้สาสมเลย ไหมฟ้าเห็นอาการบิดาทำได้เพียงสลดในอก ด้วยสิ่งที่กิติทำเอาไว้กับครอบครัวหม่อมตระกูลดังนั้นสาหัสสากรรจ์เหลือเกิน โชคดีแค่ไหนที่ยังมีลมหายใจอยู่ได้การถูกส่งเข้าคุกนับว่าบวรกิติอนันต์ปราณีเขาอย่างที่สุดแล้ว